สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ มีความภูมิใจนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนมีทั้งเวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ซึ่งทั้ง 3 อย่างนั้นนะครับเหมาะสมกับพี่น้องทั่วประเทศทั่วแดนดินถิ่นไทยเลยทีเดียว วันนี้มาติดตามผลการทำงานครับ ผมยืนอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ 5 ครับ บ้านป้าเผ็ดนะครับผมตำบลกะหรอนะครับอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่เกษตรกรหัวก้าวหน้าครับ คนหนุ่มไฟแรงนะครับ ใช้ 3เกลอเวอร์แพนเพื่อที่จะบำรุงดูแลนะครับต้นทุเรียนหมอนทองอายุ 8 ปีจำนวน 7 ต้น ซึ่งให้ผลผลิตมาแล้วเป็นปีที่ 3 เพราะว่าอายุ 8 ปีทำตั้งแต่ 6 ปี 7 ปี ปีนี้เข้าปีที่ 8 แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลออย่างจริงจัง ที่สำคัญครับ 2 ปีที่ผ่านมาใช้เคมี และปรากฏว่าประสบปัญหาบางอย่าง ได้บางอย่าง แต่ประสบปัญหาเยอะเหลือเกิน ปีนี้เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์ร่วมกับหญิงเกษตร แล้วเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามครับ เพราะที่นี่ประหลาดใจกับเจ้าของเหลือเกิน โอกาสนี้ขอสวัสดีครับผม
สวัสดี
มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
ชื่อปรมะพุ่มนุ่มครับผม
ปรมะนะครับ
ครับ
พุ่มนุ่ม
ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับพี่ครับ
มีชื่อเล่นชาญครับผม
พี่ชาญผมขออนุญาตเรียกชื่อนี้
ครับ
พี่ชาญครับพี่ชาญเนี่ยปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับที่นี่ครับ
หมอนทองครับผม
หมอนทองนะครับ มีจำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งเล็กรวมแล้วทั้งหมดก็ประมาณ200ต้นครับ
200 ต้น
ครับ
ต้นเล็กนี่อายุกี่ปีครับ เล็กสุดเนี่ย
2 ปีประมาณ100ต้นครับ
2 ปี100 ต้น4 ปีกี่ต้นครับ
4 ปีก็ประมาณ100ต้น
100 ต้นนะครับ แล้วก็ไอตัว8 ปีนี่แหละครับที่ว่าเนี่ย
7 ต้นครับผม
7 ต้น
ครับ
ตอนนี้ที่พี่นำมาใช้แล้วเห็นผลจาก สิ่งไหนมากสุดครับระหว่าง2 ปี 4 ปี แล้วก็ 8 ปีนะครับ
ชัดเจนคือ7 ปีครับ
ไอ้ต้น 7 ปีนี่นะครับ
8 ปีครับ
ที่กำลังเข้าต้น 8 ปีนี่นะเอาอย่างนี้ผมขออนุญาตมาสโคปที่ 7 ต้นอายุ 8 ปี เพราะว่าดูแล้ว พี่นำมาใช้กับเรื่องที่จะได้ผลผลิต
ครับ
ซึ่งมันได้ผลผลิตมาแล้ว 2 ปี
ใช่ครับ
ทุเรียนหมอนทอง 7 ต้นเนี่ยนะครับ ขนาดนี้อายุ 8 ปี ตอนนั้นนะครับเราเนี่ยคิดอย่างไรถึงมาใช้คู่หู
ไปดูแปลงของเพื่อนมา แล้วก็แปลกใจมันมี3รุ่นในต้นเดียวกันครับแล้วก็ถามว่าใช้อะไรแล้วก็เริ่มตั้งแต่ใช้ตั้งแต่นั้นมา ไปเห็นกับตาครับถ้าไม่เห็นกับตาไม่เชื่อ
อ๋อ เขาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอ
ครับผม
แล้วผลิตผลเขาออกมา3รุ่นด้วยกัน
ครับ3รุ่นไม่หล่น
ไม่หล่นด้วย
ครับ
เอาล่ะครับนี่คือที่มาที่ไป
ครับ
เรารู้จักคู่หูตอนอายุ ตอนกี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
เลยตัดสินใจใช้ปีนี้
ไปดูเขามาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ปีนี้ตัดสินใจใช้ผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่าตอนที่เราไปเห็นสวนของเขานะครับ สวนของเราไอ้เจ้า7ต้นเนี่ย ตอนนั้นอายุมัน6ปี7ปีถูกไหมครับ
7 ปีครับ
7ปีนะ
ครับ
ตอน7ปีนั้นน่ะ เราทำอย่างไรกับการที่จะได้ผลผลิตครับ
ตอนนั้นใช้เคมีครับ
ใช้เคมี
ครับ
แล้ว มันแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันใบก็ดูรู้ว่ามันไม่ค่อยมัน
ใบไม่มัน
แล้วก็ต้นมันจะเป็นสีขี้ม้า
ต้นเป็นสีขี้ม้า
ครับแล้วก็ไอตอน สะสมอาหารนะครับต้นมันจะแตกน้ำจะเยิ้มสะสมอาหารหลายๆครั้ง
อ๋อหมายความว่าต้นมันบวมแตกด้วย
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้มันเป็นฤทธิ์ของสารเคมีหรือเปล่าครับ
มัน น้ำตาลครับสะสมอาหารน้ำตาลเยอะ
อ๋อเราใช้เคมีเพื่อให้สะสมน้ำตาล
ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับรวมหมดแล้วครับ
รวมหมดทุกอย่างเลยทั้งยาอะไรต่างๆด้วย
ใช่ใช่ครับ
สะสมอาหารอย่างเต็มที่
ครับ
แต่เขาเรียกกันว่าต้นแตกว่างั้นเถอะ
ต้นแตก
ต้นแตก
ครับ
น้ำก็เยอะมา
ใช่
จากการที่ต้นแตกเพราะสะสมอาหารเกิน
ใช่ครับ
ตามความรู้สึกของเราถูกไหมครับเอาละครับพาดมาตรงนี้
ใช่
ตอนนั้นน่ะที่เรา ทำสารว่างั้นเถอะ
ใช่
อันนี้ก็ทำสารถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อให้ออกนอกฤดู
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้พอการทำสารอย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย นะครับเราพาดมาที่ปีนี้เลย
ครับ
ปีนี้ก็ทำสารเหมือนกัน
ใช่
แต่มาใช้คู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ครับ
เราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย เราทำยังไงในเริ่มต้นบำรุงอย่างไรก่อนครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ทำใบมาทำยอด ได้ยอดเดียวลงสารเลยครับ
มันยังไงครับเมื่อก่อนนี้เขาต้อง2-3ยอดขึ้นไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ยอดเดียวมันยาวกว่ามันขนาดนี้ก็ลงเลยครับตัดสินใจ
เราใช้คู่หูเสร็จ
ครับ
แล้วก็เพื่อให้มันเกิดใบเกิดยอดขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ยอดเดียวเราก็
ลงเลยครับ
ทำสารเลย
ครับตัดสินใจลงเลยเพราะว่าใบมันได้ครับใบมันเขียวใบมันเข้ม ใบใหญ่
อ๋อ เหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นเราใช้อัตราส่วนอย่างไรครับ
แบบผงครับละลายน้ำ1 ลิตรแล้วก็200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อ๋อเราเอาแบบผงเนี่ยไปใส่ในขวดน้ำ1 ลิตรก่อน
ใช่ใช่ครับ
นะทั้งซองนะ
ครับ
แล้วเราก็แบ่งมาใช้ประมาณ
200 ซีซี
200 ซีซีไปผสมกับไคโตซานอีก200 ซีซี
200 ซีซี
นะครับในน้ำ200 ลิตร
ใช่
เพื่อที่จะทำให้เกิดใบ
ครับ
เกิดยอดขึ้นมา1 ยอด
ครับครับผม
ถูกไหมครับ
ครับ
พอ1ยอดปุ๊บจากนั้นเราก็ทำสารถูกไหมครับ
ครับครับ
ทำสารแล้วเราบำรุงอย่างไรต่อครับเพื่อให้ได้ดอก
แล้วก็ ก็ฉีดมาเรื่อยๆครับสะสมอาหาร
กี่วันครั้งครับ
7 วันครับ
7 วันครั้ง7 วันครั้งมาเรื่อย
ครับผม
สะสมอาหารมาเรื่อย
ครับ
แล้วพอมันมีดอกมีอะไรแล้วมันเป็นยังไงครับ ในช่วงที่เราเห็นเนี่ย
ดอกมันสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากนะ
ครับ
ดอกสมบูรณ์
ครับอวบแล้วก็สีเขียวสดใส
สดใสนะดอกนะ
ครับมันติดดีกว่าที่ใช้เคมีครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อแต่เมื่อก่อนเรารู้นี่เนาะ2 ปีที่ผ่านมาใช้เคมี
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาล่ะครับพอดอกเสร็จมันต้องติดผลละ มันมีส่วนไหนที่จะอธิบายว่ามัน ทำให้เราประหลาดใจบ้างครับ
มันขึ้นลูกดีกว่าครับลูกมันจะเต็ม ลูกมันจะไม่บิดไม่เบี้ยว
ตอนที่มันติด
ทรงมันจะได้ทรงมันจะสวย
อ๋อมันขึ้นลูกเต็มเลย
ครับ
ทรงสวย
ครับ
ลูกติดแล้วมันต้องเราต้องไปใส่สารอะไรมั้ยเมื่อก่อนเราต้องใส่สารอะไรไหมตอนมันมีลูกมีอะไรต้องมี
มันก็ใส่หลายอย่างครับสะสมไปหลายอย่างหลายตัว
เมื่อก่อนนะ
ครับ
ตอนที่เราใช้เคมีนะ
ครับผม
เพื่อทำให้มันเป็นยังไงลูกเนี่ยเป็นยังไง
ลูกมันย้ายร่วงแล้วก็ย้ายบิดย้ายเบี้ยว
ต้องมีตัวอื่นมาใส่เต็มไปหมดเลย
ครับ
จนวันนี้มาเจอนี่ปรากฏว่าคู่หูมหัศจรรย์
ดูแล้วพอใจมากครับ
พอใจมาก
ไม่ต้องคิดอะไรมากใช้เวลาสมก็สมง่ายผสมง่ายไม่ต้องหลายตัวใส่2-3 ตัวจบ
จบเลย
ครับใช้ง่าย
โอ้ ใช้ง่ายด้วยนะครับก็หมายความว่าในขณะนี้ท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่า ผลผลิตเนี่ยนะครับผมพาดมาที่ผลผลิตเลยกันแล้วกัน
ครับ
2 ปีตอนที่ใช้เคมีนะ ตอนอายุ6 ปีกับ7 ปีถูกไหมครับนี่ย่างเข้าปีที่8ถูกไหมครับ6 ปีกับ7 ปีนั้น ผลผลิตเราเป็นยังไงครับได้กี่ตันกันเทีย
มัน
ไอตัว7ต้นเนี่ยนะฮะ
ได้ประมาณตันกว่าๆครับ
ตันกว่าๆ ทั้ง6 ปีทั้ง7 ปี
ครับ
ตอนนี้เข้าปีที่ 8เรามาดูที่รูปทรงผลก่อน
ครับ ครับ
ผลมันมีลักษณะแตกต่างกับไอ้2 ปีที่เราใช้เคมีมาขนาดไหนครับ
มันทรงสวยกว่าสีสวยกว่าสีเขียวเขียวสวยนวลหนามก็สวยครับหนามเล็กหนามสวย
เหรอฮะ
แล้วก็รอยร้าวตอนนี้ยังไม่มี
รอยร้าวในลูกนี่นะ
ครับรอยร้าวที่เป็นเส้น
หนามแตก
ครับผม
เมื่อก่อนมันมีหนามแตกในเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่มีให้เห็น
ครับตอนนี้ยังไม่มีครับ ยังไม่มี
ก็ถือว่าพอใจละ
ครับพอใจ
และลักษณะที่เราเห็นในขณะนี้ครับคาดการณ์ไหมครับว่ามันดีกว่า2 ปีที่ผ่านมาที่เราใช้เคมี
คิดว่าน่าจะดีกว่าน้ำหนักน่าจะดีกว่า
น้ำหนักน่าจะดีกว่า
ครับ
ทรงสวยกว่า
รูปทรงสวยกว่าใช่
โอ้โห
ครับ
นี่ก็คือเป็นความรู้สึกของเราที่ เราอยากจะถ่ายทอดถูกไหมครับว่าในอายุ8 ปีผ่านมาตอนอายุ 6-7 ปีนะ2 ปีที่ผ่านมานั้นก็ทำให้เห็นว่านะครับ ต้นทุเรียนของเรานะครับมันทั้งต้นก็ไม่ดี
ครับ
สะสมอาหารก็มีน้ำเยิ้มด้วย ต้นแตกด้วย แล้วก็การติดอะไรต่างๆก็
ครับ
ไม่พึงพอใจ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ผมขอพาดมานิดนึงเห็นว่าทำในส่วนของ4 ปีด้วย
ครับผม
ต้น4 ปีนี้เล่าผมฟังสักนิดนึงนะครับว่าเราใช้คู่หูอย่างไรในปีนี้
ก็ ใช้มาพร้อมกันกับไอ้รุ่น8 ปีครับผม
ครับ
อัตราส่วนอะไรเท่ากันหมดแต่ว่าต้นเล็กเนี่ยมันจะทำยากกว่ามันไม่เคยเป็นลูกมันยัง
ออกเป็นทุเรียนสาวเนาะ
ตาดอกยังไม่มี
อ๋อ
แล้วก็มันจะ คือง่ายๆคือไม่ซีเรียสคือเราแค่ไปอยากเปิดตาดอกมัน ปีแรกเราค่อยไปเน้นปีที่สองครับ
ครับ ปีที่สองแต่ปีนี้เหมือนทดลองทำทุเรียนสาว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วใบ4 ปีนี่เป็นยังไงครับ
ใบ4 ปีก็โอเคมากครับใบเนี่ยมันจะนวลเขียวนวลมันไม่แข็ง
ครับ
เขียวแต่ไม่แข็ง มันดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่ารู้สึกว่ามันโตเร็วมากเลย
ก็
พอใจมากเลย
พอใจนะ
ครับ
ถึงแม้ว่ายังไม่เป็นลูกเป็นอะไรตามที่เราเตรียมใจไว้แต่เหมือนกับหลักสอนสาวเขาอยู่
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
สอนให้เขามีหัดมีลูกเนาะเขาเรียกว่าสอนเป็นเนาะ
ครับ
สอนให้มีลูกสอนให้เขาเป็นนั้นในการที่จะเพิ่มเติมผลผลิตมาก็ถือว่าในระดับที่ความพึงพอใจ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ของเรานั้นมีความพึงพอใจมากอยู่สมควรนะครับ
ครับ
ในส่วนของต้นทุเรียนที่กำลังสอนเป็นดังนั้นในต้นทุเรียนที่อายุ8 ปีนะครับและให้ผลผลิตมาเป็นระยะเวลาถึง3 ปีละปีนี้เข้าปีที่3นะครับ ผมอยากจะถามจริงๆเถอะว่าพี่ชาญเนี่ย ทำไมเมื่อก่อนเนี่ย ไปทำอย่างไรเคยทำทุเรียนมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยทำมาก่อนครับ มาจับเป็นปีที่3ปีนี้ปีที่3
ปีนี้เป็นปีที่
ครับ
3ที่มาเริ่มจริงจังกับทุเรียนแล้วก่อนหน้านั้นไปทำอะไรครับ
ทำสวนยางครับ
สวนยางที่ผมถามเรื่องนี้ครับก็คืออยากให้รู้ว่าเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หันกลับมาทำเกี่ยวกับเรื่องผลไม้รากไม้
ใช่
หรือทำการเกษตรด้านใดก็แล้วแต่พี่คิดว่าความยุ่งยากในการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอมันยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยุ่งยากครับแล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดเวลาตรงที่ว่าเราวันไหนฉีดใส่แค่3 ตัว 4 ตัวแล้วก็ ฉีดได้เลย
อ๋อหมายความว่าใส่ เขาเรียกว่าเคมีที่เป็นนี่ลงไปได้ด้วย
ครับ
ที่เกี่ยวกับการจัดแมลง
ใช่
ก็คือ
3-4 ตัวแล้วก็ฉีดได้เลย
ฉีดได้เลย
ถ้าว่าเคมี5-6 ตัว ผสมยาก พวกน้ำมันแล้วมันถ้าว่าผสมไม่เป็นมันจะไปจับตัวมันเป็นก้อน
อ๋อ
ใช้ยาก
ใช้ยากอันนี้ถือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
ใช้ง่ายๆสบายๆ
ใช่
พี่ชาญครับผมอยากให้พี่ชาญได้บอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้า และเป็นคนหนุ่มรุ่นเดียวกับพี่ชาญเนี่ยครับที่กำลังต้องการสิ่งที่เรียกกันว่านะครับง่ายปลอดภัยนะครับ แล้วก็สามารถทำทุกเรื่องการเกษตรปรับเปลี่ยนและมันลดต้นทุนอย่างไรช่วยบอกเขาด้วยเถอะครับ
อยากให้ ชาวสวนไม่จำเป็นว่าจะเป็น สวนทุเรียนครับ ผลไม้ทุกชนิด ผมว่าใช้ได้ทั้งหมดครับผมลองมาเปิดใจดูครับคุณจะเห็นความแตกต่างเกินคาดครับผม
โอ้นะครับเปิดใจดูมีความศรัทธาเพราะว่าเหตุผลเดียวครับคนหนุ่มพูดสั้นพูดง่ายแต่เข้าใจโดยทั้งหมดนี่คือพลังนะครับของคนหนุ่มคนสาวที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการทำการเกษตรแบบเดิมๆหันกลับมาใช้สามเกลอครับซึ่งปลอดภัยเป็นอินทรีย์และที่สำคัญครับมันลดต้นทุนครับราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดและยังเพิ่มผลผลิตได้จำนวนมหาศาลด้วยอันนี้ก็ถือว่าพี่ชาญนะครับที่นี่ท่านได้บอกไว้แล้ววันนี้ต้องขอบคุณพี่ชาญเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้อธิบายเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หันมาจับการปลูกทุเรียนอย่างจริงจังวันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขออนุญาตภูมิใจไปด้วยกับเกษตรกรรุ่นใหม่ๆที่หัวไวหันกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคุณค่าชีวิตและที่สำคัญครับรายได้ของท่านก็เพิ่มขึ้นด้วยวันนี้มิสเตอร์เกษตรขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับกับสิ่งที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เวอร์แพลนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้ เย้